เหตุการณ์ที่ทำให้เกิดความดราม่าและความเดือดระอุในวงการนางงาม การถูกวิจารณ์และติฉินนินทาไม่หวั่นวานทำให้ ชาล็อตต้องลุกขึ้นสู้กับเหตุการณ์นี้อย่างเป็นทางการจนกระทั่งเกิดการลามปามและด่าบุพการีที่เป็นจุดเด่นของเรื่องนี้ ชาล็อต ออสติน หรือที่รู้จักกันว่า นางงามสาวสวยชื่อดังและนักแสดงมากความสามารถ ถูกเกรียนคีย์บอร์ดวิจารณ์อย่างหนักๆ ทำให้เธอต้องตัดสินใจที่จะสู้กับความเห็นและความคิดของตัวเองในวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาล็อตได้เปิดใจกับสื่อมวลชนถึงประเด็นร้อนดังกล่าวนี้ ตลอด สาม ปีที่ผ่านมาในวงการบันเทิง ผมได้รับคำวิจารณ์และคำติฉินนินทาไม่หวั่นวานแต่ผมเลือกที่จะปล่อยผ่านมาโดยตลอด แต่ครั้งนี้เคสนี้เป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่ามันลามปามเกินไปและไม่อยากยอมแล้ว ชาล็อตกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง เธอเผยว่าเหตุการณ์นี้มาจากแอนตี้แฟนที่ไม่ชอบเธอเป็นการส่วนตัวและเลือกที่จะโจมตีเธอโดยพุ่งเป้าหมายไปที่ครอบครัวของเธอ ซึ่งเป็นจุดที่เธอรู้สึกว่ามีความเซนซิทีฟมากที่สุด มันเป็นเรื่องที่ผมรู้สึกเซนซิทีฟตรงที่พ่อแม่ของผมแยกทางกัน และมาพูดว่าแม่ทิ้งเราเหมือนที่พ่อทิ้งแม่ผมรู้สึกว่าคิดอย่างนี้ได้ยังไงรู้สึกเซนซิทีฟไปช่วงหนึ่งเลยต้องใช้กฎหมายจัดการไปเลย ตอนนี้ผมรู้ตัวแล้วว่าเขาอยู่ที่ไหน ชาล็อตเปิดเผยถึงถ้อยคำที่ทำให้เธอต้องตัดสินใจที่จะสู้ นอกจากนี้ชาล็อตยังได้ฝากข้อความถึงเหล่าเกรียนคีย์บอร์ดที่วิจารณ์เธออย่างเผ็ดร้อน โดยขอร้องให้ยุติการวิจารณ์และติฉินนินทาไปที่ครอบครัวของเธอ ผมเข้าใจว่ามีคนไม่ชอบผมเยอะ แต่อย่าลามปามไปถึงพ่อแม่ของผมได้ไหมขอแค่เรื่องเดียว ผมรับได้ว่าจะว่าผมร้องเพลงไม่ เพราะหรือแสดงไม่ได้อะไรก็แล้วแต่ ผมยินดีพร้อมรับคำด่า แต่เรื่องพ่อแม่ของผมขอให้ไว้เรื่องเดียวนะครับ คิดว่าหลายคนคงเป็นเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆมีคนมาว่าพ่อแม่เราก็คงไม่โอเค งานนี้จะเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่นางงามคนดัง ตัดสินใจที่จะสู้กับความเห็นต่างๆ และไม่ยอมให้ความเซนซิทีฟของตัวเองถูกทำลายอีกต่อไปจะเป็นอย่างไรกับคดีความนี้ และบทเรียนราคาแพงที่แอนตี้แฟนคนนี้จะได้รับก็ต้องติดตามดูกันไปว่าจะเดินหน้าไปถึงขั้นไหน และนี่คือจุดที่เราเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าพูดถึงคือการที่เราต้องรับรู้และเข้าใจว่าความคิดเห็นต่างๆมันเป็นเรื่องปกติในวงการบันเทิง แต่เมื่อมันเกินไปและถูกใช้เป็นเครื่องมือในการทำลายความเซนซิทีฟของบุคคล ก็ควรจะมีการจัดการและต้องการความเข้าใจจากทั้งสองฝ่ายจะเป็นอย่างไรกับเรื่องนี้ก็ต้องรอดูกันไปว่าจะมีการแก้ไขและเรียนรู้จากเรื่องนี้อย่างไรบ้าง